สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง GMP Channel นะครับผมวันนี้ที่เปลี่ยนที่ช่องใหม่แล้วนะแล้วก็จะเปลี่ยนที่ช่องใหม่นะครับแล้วก็วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับว่ามีแคนแล้วนะครับพี่มีแคนอยู่แล้วนะ ใครที่อยากเข้าก็ ติดต่อมาได้นะครับพี่จะทิ้งลิงก์เฟซไว้นะครับแล้วก็ไปเจอกันที่เฟซนะครับทักมาได้ นะครับผมก็ชื่อแคนก็ GMP นะครับผม คือผมจะเล่าประวัติความเป็นมาของแคนนะครับผมคือผมอะเมื่อก่อนอะผมจะอยู่แคน สำนักเลือดใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมออกมาแล้วเนี่ยผมเข้ามาอยู่นะครับเพิ่งสร้างมาเมื่อวานเนี่ย แคน GMP นะครับผมก็มีสมาชิกประมาณ สร้างเมื่อวานนะครับผมก็ ดูก่อน มีอยู่8คนนะครับผมสร้างเมื่อวานนะครับ8คนนะทั้งหมดมี8คน นะครับผมก็จะมีหนักลำโดยหลักนำโดยก็พี่ปะป่าแล้วก็ มีไม้นะครับแล้วก็ตัวผม คือ3คนนี้นั่งผมกับพี่ปะป๋า คือรอบแรกอ่ะ จะเอาชื่อเป็น Perfect Team แต่ผมไม่เอา รู้ไหมทำไม คือว่า Perfect Team ใช่ไหมเป็นทีมของ IUK เฮ้ยมันคล้ายกับ IUK แล้วผมก็เลยไม่เอาแล้วผมมานั่ง ผมกับพี่ไม้อ่ะตั้งไว้ก่อนละว่าจะเป็น Perfect Shot เอ้ย Perfect Shot ก็ IUK ขอโทษทุกคนมันแล้วผมอ่ะจะมาตั้ง GMP นะครับ GMP คือแบบย่อจากชื่อเล่นของผมนะครับที่จริงอ่ะ G.M.P.O อ่ะจะเป็นชื่อผมพี่ไม้พี่ปะป่าแล้วก็ O คือผมอ่ะชื่อจีโน่ใช่ไหมแล้ว G กับ O อ่ะคือเหมือนกับ NO อ่ะ นะครับผมก็แกนนำก็คือเอาง่ายๆคือผมพี่ปะป่าพี่ไม้3คน นะครับก็คือแกนหลักแหละนะครับผม ย่อวันนี้ก็ จะมาแบบเอาง่ายๆนะเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลย แล้วก็รีวิวแบบ แบบรีวิวอันนั้นนี้นะก็มารีวิวตั้งค่ายิงหัวใหม่ หรือเดิมวะ น่าจะเดิม นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ คันก็เติมไปแล้วไม่มีอะไรมากจริงๆคลิปนี้ ก็ ใครอยากเข้าแคน GMP เนาะก็เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะ ไปทิ้งที่ Facebook ไว้เนาะ รักทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะขอกำลังใจแค่ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะให้ก็พอนะครับผมพี่ก็แบบไม่ได้ขออะไรมาก โอเคเนาะ ก็มีแค่นี้คนในแคนก็มี ป้าป่ามี เยอะอ่ะมีเยอะเยอะจนเป็นครอบครัวครับเป็นครอบครัวนะครับผม เรามารีวิวอ่ะให้ดูครับผม ก็อยู่ในแคนนะนี่แคนมาดูแคนกันนี่ แค่นี้ GMP นะบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็น
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.